สวัสดีครับวันนี้หนุ่มอุทัย จะจะมากิน ลองกินส้มตำ เขาบอกว่ามีร้านส้มตำแถวนี้ใกล้ๆ ตอนนี้อยู่ในซอยโรงเรียนวัดไซนะครับ นี่ครับจะมี เซเว่นนะ แล้วเราเดินไปว่า มันจะอร่อยสมชื่อเขาหรือเปล่า เดี๋ยวเราต้องสั่งน้ำก่อนนะแวะน้ำ น้ำมะพร้าวปั่นนะครับนี่ครับ นี่แม่ค้าสวยนะ
สามสิบจ้า
เอาสามสิบครับ แต่ต้องแวะกินน้ำมะพร้าวก่อน <laughs> ค่อยไปกินส้มตำ <laughs> เผื่อมันเผ็ด ตรงนี้ก็จะมีน้ำอะไรน้ำมะพร้าวสดเนาะแล้วก็พวกน้ำส้มน้ำอะไรครับ แม่ค้าใจดีนะมามาได้ครับ
ค่ะสวยด้วย
<laughs> นี่ครับ ครับตอนนี้เราสั่งน้ำเดี๋ยวเดี๋ยวมาเอานะครับ
ได้จ้า
ตอนนี้เจอละเจอร้านละ ส้มตำที่แซ่บที่สุดในซอยวัดไซ นี่ครับลูกค้าเยอะนะผมยอมรับเลยนะ มีสั่งไว้เยอะนะครับ นี่ครับ รับประกันคุณภาพได้ครับ พ่อค้าวินเทจนิดนึงนะ
สวัสดีครับ
<laughs> สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่น้องครับ
เดี๋ยวเราเราเข้าไปหาพ่อค้าดีกว่าขอโทษครับ เราไปสอบถามดีกว่า นี่นะเมนู เมนูมาให้ดู ร้านส้มตำแซ่บนัวเงินล้าน นี่ครับ มีเยอะเลยนะตำทะเลตำอะไรก็ไม่รู้เยอะแยะหมดเลย นี่ครับ นี่ สั่งได้ครับราคาราคาเป็นกันเองไม่แพงนะราคาร้านนี้
มันหมดแล้ว
นี่ครับตอนนี้ลูกค้านั่งรอเต็มเลย สวัสดีครับแม่ค้าครับ <laughs> สวัสดีครับ <laughs> วันนี้ขออนุญาตหน่อยนะ
เอาเลยเอาเลย
<laughs> วันนี้กำลัง อันนี้ตำอะไรครับ
ตำไทยจ้ะ
อ๋อตำไทยเนาะ ลูกค้าก็ยืนรอนี่ครับเจ้าของร้านสวัสดีครับผม
ครับสวัสดีสวัสดีครับสวัสดีนะครับนะสวัสดีพี่น้องทุกท่านนะครับนะ
นี่ครับ
อยากชิมอยากดูอะไรเมนูอะไรนะครับเราเราคัดสรรจัดสรรให้นะครับนะ
นี่ ได้ครับ
มีหลากหลายเราเป็นเมนูตามสั่งนะครับนะ
ครับ
ท่านอยากกินอะไรเรา ของเราสดสะอาดทุกวันนะครับหมดทุกวันนะครับนะ
ครับ
นะครับลูกค้าท่านก็
นี่ได้ยินข่าวตั้งแต่หน้าปากซอยเลยนะเขาบอกว่าร้านเนี้ย
ครับผมขอบคุณมากครับเพราะว่าก็มีมีมีมาไกลมากเลยครับบางบางท่านก็มาจากสุขุมวิท
<laughs> ใช่ไหมครับ
จากโซนบางนาอะไรนะครับนะ
อืม นี่การันตีจากลูกค้าที่นั่งรอนะครับผมไม่ได้โม้นะ <laughs> ไม่ใช่หน้าม้านะนี่ลูกค้ามาซื้อจริงๆ
อันนี้ไปหมดแล้วนะเนี่ย
<laughs> นี่แม่ค้าบอกว่าเหลือน้อยแล้วเดี๋ยวผมจะไม่ได้กินแล้วเนี่ย
เอามาหน่อยสิกระดาษ
นี่ อ่ะเดี๋ยวผมพาชมภายในร้านดีกว่าเดี๋ยวค่อยสอบถามว่าทำไมต้อง ทำธุรกิจแบบนี้แล้วขายดีด้วยนะ นี่ครับภายในร้านก็จะมีเครื่องดงเครื่องดื่ม เป็นร้านแต่ตกแต่งแบบแนววินเทจเลยนะถ้าลูกค้าคนไหนชอบแนวนี้แวะมานั่งกิน นี่ครับ นี่ครับ โอ้ นี่ครับพ่อค้าก็จะประมาณนี้นะแนววินเทจนิดนึงครับ <laughs> เดี๋ยวสักพักเดี๋ยวเราจะมาคุยกับพ่อค้าดูว่า ความเป็นไปเป็นมาทำไมต้องได้มาทำตำแบบนี้แล้ว ฮิตติดหูคนแถวนี้เลยนะหรือคนไกลๆก็มากินนะ นี่ครับบริเวณในงานในร้านนะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งเดี๋ยวพ่อค้าตัวนี้กำลังยุ่งเลยเดี๋ยวผมจะมาถามพ่อค้า ว่ามันมีเมนูอะไรบ้างครับผม ไปเลยครับนี่ครับ
สวัสดีครับพี่น้องนะครับนะ
เดี๋ยว เราก็ได้มาเจอเจ้าของร้านแล้ว
ครับผม
<laughs> อันนี้เรียกอ่าชื่อเล่นเนาะพี่หนวดนะพี่หนวดครับครับ
พี่หนวดนะครับนะพี่หนวดหนวดวินเทจนะครับหนวดวินเทจนะครับครับ
ครับผม แล้วมันเอาพี่หนวดขอถามพี่หนวดนิดนึงมันเป็นมันมันมันเป็นยังไงมายังไงแบบแรงบันดาลใจที่ต้องทำแบบอาหารแนวแบบเนี้ย
ก็ อ๋อพอดี
คือคนอื่นเขาก็ทำเยอะนะผมว่า
ครับ ก็พอดีคือว่าของผมเนี่ยครับผมผมจะเริ่มเริ่มเอ่อเป็นคนเริ่มแรกเลยนะครับ
แต่ว่า
คือชีวิตของผมผ่านมาเกือบยี่สิบปีที่ขายเกงยีนนะครับนะ ขายเกงยีนขายเสื้อผ้ามาแล้วก็แรงบันดาลใจในกรณีที่
อ๋อ
เอ่อ เศรษฐกิจเศรษฐกิจช่วงนั้นฝืดเคืองนะครับเราก็ต้องหาลองพลิกแพลงดูว่า เราจะขายอะไรนะครับพอดีผมมีร้านนี้นะครับผมมีร้านนี้มาเกือบเกือบยี่สิบปีสิบเจ็ดสิบแปดปีที่อยู่ตรงนี้นะครับ ผมก็เลยมาพลิกแพลงดูว่าเอ๊ะขายกางเกงยีนขายเสื้อผ้านี่มันเงียบไปแล้วเนี่ยผมต้องพลิกแพลงมามามาทำแบบ เป็นของกินดีกว่าไหมเพราะว่าอีกอย่างที่แฟนผมเนี่ยขายปลาร้ามาก็เป็นสิบสิบปีแล้วเราก็เลยเอาปลาร้าของเรามา
โอ้
มามาทำประยุกต์ขึ้นมาว่า
คือ มีแบรนด์ปลาร้าด้วย
ใช่ใช่มีแบรนด์ปลาร้านะครับแล้วก็
โอ้โห
มาทำประยุกต์เป็นเมนูนู่นเมนูนี่ขึ้นมานะครับคือเราจะเริ่มเป็นคนแรกเลยครับ แรกๆเลยเจ้าแรกเลยว่าได้ฝั่งพระรามสามนะครับว่า
อืม
คือเป็นส้มตำแนวแบบ
ไหนครับพี่โชว์หน่อย
ตามสั่งนี่ครับนี่ครับอันนี้เป็นพวกเกาเหลานะครับเกาเหลานี่คือจะเป็นมี
อ่ะให้พี่หนวดโชว์เลยอ๋ออันนี้ เมนูเกาเหลาใช่ไหมพี่
ใช่ครับเราจะมีหลายอย่างนะครับนี่คือ เป็นออเดิร์ฟนะครับมีไข่เยี่ยวม้าไข่เค็มนะครับซึ่งไข่เนี่ยเราจะไม่ไม่เค็มมากนะครับจะออกมันๆหน่อยนะครับนะ
อ่า โอ้ครับผม
แล้วก็จะมีพวกกุ้งกุ้งสดนะครับกุ้งสดลวกแล้วก็เป็นเป็นหมูหมูยอเนี่ยเราจะเป็นหมูยอขึ้นชื่อนะครับนะแล้วก็หอยแมงภู่เนี่ยเราใช้เป็นอย่างดีครับเป็นเกรดเอนะครับ
ครับ อ๋อ แต่จริงๆมันมีหลายเมนูนะพี่
ใช่ครับมีมีมีเยอะนะครับเรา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 จะเสนอไม่
ครับ โอเคครับ
มันเยอะครับตามป้ายมีมีตามป้ายนะครับนะ
<laughs> ครับผมพี่หนวดเดี๋ยวสุดท้ายฝากข้อคิดเล็กๆน้อยๆให้สำหรับกับคนที่กำลังแบบเอ้ยเริ่มทำธุรกิจดีกว่า
ครับ ข้อคิด
เอา
สำหรับคนที่อยากจะเริ่มทำธุรกิจนะครับนะผมก็ว่านะครับช่วงนี้เศรษฐกิจไม่ดีนะครับอย่าเพิ่งท้อถอยกันนะครับแล้วก็อย่างนี้ช่วงนี้โควิดนะครับแล้วก็ระวังตัวกันคนที่คิดอยากที่จะทำนะครับอาชีพแบบนี้ต้องใจรักนะครับใจรักไม่พอนะครับต้องซื่อสัตย์กับลูกค้านะครับความสะอาดความซื่อสัตย์ลูกค้านี่มาอันดับแรกนะครับแล้ววัตถุดิบที่เราจะต้องทำนะครับต้องดีต้องเป็นเกรดนะครับ อย่าไปคิดแต่ว่าจะเอาเงินเขาอย่างเดียวนะครับเราทำให้เขากินเขาก็ติดใจเรานะครับเขาก็มาซื้อของเราต่อไปไม่ใช่ว่าซื้อครั้งเดียวจบแรงบันดาลใจคนที่อยากจะทำหนึ่ง คือต้องศึกษาให้ดีนะครับก่อนที่จะลงทุนนะครับ คือของกินเนี่ยจะมีความเสี่ยงสูงมากนะครับ
ครับ
เพราะว่าถ้าคนกินไม่ถูกปากไม่ติดใจนะครับ เขาก็จะซื้อคุณแค่ครั้งเดียวแต่ถ้า
อ๋อครับผม
รสชาติถ้ามันได้ถูกปากคนนะครับ เขาก็จะมากินเราอีกนะครับ เหมือนพี่คนนั้นนะครับพี่เขาที่ยืนอยู่นั่นน่ะตรงถังน้ำนะครับน่ะ
ครับ นี่ครับ
เขากินตั้งแต่เริ่มต้นเลยครับหันหน้ามาหน่อยครับ
เดี๋ยวให้ดู นี่โอ้โห
เขากินตั้งแต่เริ่มเริ่มเริ่มต้นเลยนะครับนะ
ครับนี่ลูกค้าประจำ
คือคือเขากินตั้งแต่วันแรกเลยครับเท่าทุกวันนี้ก็สามปีแล้วนะครับนะ
<laughs> อ๋อ ครับผม
นะครับนะ นะครับ
อ่ะสุดท้ายนี้เดี๋ยวหนุ่มไทยจะลองชิม ส้มตำพี่หนวด
ลองลองได้นะครับอร่อยอร่อยครับอร่อยลองนะครับขอเชิญนะครับทุกทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับนะครับ
<laughs> โอเคครับผม ครับ ถ้ายังไงก็แวะอุดหนุนพี่หนวดได้นะอยู่แถวอยู่ตรงไหนพี่แนะนำร้านหน่อย
ได้ครับผมได้ครับ อยู่ซอยโรงเรียนวัดไซนะครับ เข้ามาซอยโรงเรียนวัดไซนะครับจะอยู่ฝั่งตรงข้ามกับเซเว่นเลยนะครับเยื้องๆเซเว่นนะครับฝั่งตรงข้ามนะครับเรามีที่นั่งให้สบายนะครับ
โอ้ ครับ ครับผม
ในที่นั่งให้สบายมีทีวีมีทีวีให้ดูนะครับบรรยากาศในร้านก็ออกแนวแนววินเทจนะครับเพื่อชีวิตนะครับ
ร้านซาซ่าน ครับผม นี่ครับ นี่ครับ
ผสมผสานกันนะครับนะ
ครับนี่ประมาณนี้นะ
เราเราเราทำแบบนี้นะครับนะ
ครับผมโอเคครับผมเดี๋ยวสุดท้ายนี้หนุ่มผู้ไทยกับพี่หนวดขอกลับลาไปก่อนนะพี่หนวดเนาะสวัสดีครับครับผมสวัสดีครับ
ครับ ครับ ครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับเดี๋ยวต้อง